I dreamed a dream in time gone by.
ในปี 2009 โลกออนไลน์ก็ได้เกิดปรากฏการณ์สั่นสะเทือนครั้งใหญ่ กับคลิปรายการประกวด British Got Talent Season 3 กับผู้เข้าประกวดรายหนึ่งที่ไม่ใช่สาวสวยสะท้านใจหรือหนุ่มหล่อลากดินมาจากไหน แต่เป็นมนุษย์ป้าท่าทางเงอะงะที่ชื่อซูซานบอยล์วัย 47 ปี ซึ่งเมื่อแรกเริ่มที่เธอปรากฏตัวบนเวที ผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งก็พากันทำหน้าเหวอด้วยความงุนงง จากนั้นก็มองเธอด้วยแววตาขบขันบนสมเพชเวทนา ว่าทำไมคุณป้าวัยเด็กที่ทั้งแก่ทั้งอ้วน แถมเสื้อผ้าหน้าผมและการแต่งตัวก็ดูเฉมเบอะ คือดูก็รู้ว่ามาจากชนบท แล้วจะมาเจอหน้าอะไรขึ้นมาบนเวทีประกวดที่ควรเป็นของคนหนุ่มสาวหน้าตาดีๆ ถ้าแค่นั้นยังสร้างความอีให้กับผู้ชมไม่พอ เธอยังเสริมเพิ่มความหมั่นไส้ให้กับคนดู ด้วยการพูดจาอย่างมั่นหน้ามั่นโหนกและไม่มีความเขินอายใดๆ เฉกเช่นที่คุณป้าบ้านนอกคนหนึ่งพึงจะเป็น ผู้ชมบางคนถึงกับมองบนหรือเบ้ปากว่าอีป้าแซ่มั่นคนนี้มันจะพร่ำอะไรนักหนา คณะกรรมการก็เช่นเดียวกัน ที่คงมีความรู้สึกไม่ต่างอะไรกับคนดู แต่แค่ไม่สามารถจะแสดงออกอย่างนอกหน้าได้ ว่าฉันชิวๆเธอนะคุณป้าซูซาน คือดูก็รู้ว่าอยากพูดกันออกมาดังๆว่าแกจะมาประกวดให้เสียเวลาเด็กๆทำไม นี่เป็นบรรยากาศแห่งความเหยียดหยามที่ซูซานพบเจอมาตลอดชีวิต เนื่องด้วยสภาพร่างกายและสติปัญญาที่ไม่เหมือนคนอื่นของเธอ แต่เธอก็ไม่หวั่นไหว ในวันนี้เธอจะทำให้เวทีแห่งนี้เป็นของเธอให้ได้ เพื่อเป็นการอุทิศให้กับแม่ผู้ล่วงลับของเธอ แม่ผู้คอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอมาตลอดชั่วชีวิต เมื่อจบการสัมภาษณ์จากคณะกรรมการที่ส่งสัญญาณให้เธอเริ่มโชว์ได้ เธอยังได้หันไปยกมือสั่งไอ้หนุ่มหน้าอ่อนสองคนที่ทำหน้าที่คุมเครื่องเสียงให้เปิดดนตรีให้เธอได้ ความมั่นของแม่นี่ไม่มีตกเลย ผู้ชมต่างพากันจ้องไปที่เวที เพื่อที่จะรอสมน้ำหน้าคุณอีป้าแซ่มั่น ว่าเดี๋ยวเถอะ พอร้องคร่อมจังหวะหรือผิดคีย์แล้วกูจะโห่ให้หน้าม้าน เพราะเกลียดความมั่นของมึงเหลือเกิน แต่แค่เธอเปล่งเสียงร้องคำแรกออกมาจากปากบรรยากาศของผู้ชมในห้องส่งก็เปลี่ยนไป ด้วยเสียงที่ก้องกังวานและทรงพลัง ที่เธอสื่อออกมาผ่านเพลง I Dream a Dream เพลงดังจากหนังอมตะอย่าง Les Miserables ก็ทำให้ผู้ชมต้องพากันอ้าปากค้างด้วยความตะลึง หลายคนยกมือขึ้นทาบอกด้วยความซาบซึ้ง น้ำตารื้นด้วยความปลาบปลื้ม สตันกันอยู่อย่างนั้นนานนับนาที ก่อนที่จะเผลอยืนขึ้นปรบมือให้กับคุณป้าเสียงการะเวกอย่างลืมตัว หมดสิ้นข้อกังขาที่มีในใจว่าคุณป้าเธอมาทำอะไรที่เวทีนี้ เพราะเธอคือศิลปินตัวจริงเสียงจริง ที่ควรค่าต่อการยืนอยู่บนเวทีนี้ทุกประการ ช็อตติดตาแอดคือช็อตที่อแมนดาโฮลเดนหนึ่งในคณะกรรมการสาวสวยที่ทำตาโตตอนที่ซูซานเริ่มร้องเพลง ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้น เธอยกสองมือขึ้นประสานเหนือหัวแบบเซ็งๆ ก่อนที่จะเปลี่ยนเอามือมากุมไว้ที่ใบหน้า พร้อมส่งสายตาที่แสดงออกมาถึงความปลาบปลื้ม ก่อนที่จะลุกขึ้นยืนปรบมือให้อย่างยาวๆ ในตอนที่ซูซานร้องท่อนฮุก ซึ่งโชว์พลังเสียงอันสุดยอดออกมา และเมื่อเธอร้องเพลงจบ ผู้ชมในห้องส่งต่างก็พากันลุกขึ้นปรบมือ Standing Ovation กันอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งคุณป้าซูซานได้ส่งจูบให้คนดูของเธอจุ๊บใหญ่ และหมุนตัวเดินจากไป ทั้งๆที่ดนตรียังไม่จบ สร้างความเหวอให้กับผู้ชมเป็นครั้งที่สอง คณะกรรมการนี่ส่งเสียงเรียกไว้แทบไม่ทัน ก่อนที่เธอจะเดินกลับมาสร้างความฮาให้กับผู้ชมอีกรอบ ด้วยการตอบคำถามที่มั่นหน้าเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ผู้ชมมองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป มันมีแต่ความชื่นชม ปลาบปลื้ม และความรู้สึกทึ่งในความสามารถ ไม่มีแล้วแววตาที่กังขาหมิ่นแคลนเหมือนตอนที่เธอยังไม่ได้ร้องเพลง ซูซานได้เปลี่ยนโลกทั้งใบให้กับทั้งตัวเธอเอง คณะกรรมการ คนดูในห้องส่ง รวมถึงผู้ชมนับล้านทั่วโลกที่เฝ้าดูรายการนี้อยู่ เธอได้ชนะใจของคนดูทั้งโลกไปแล้วอย่างท่วมท้น ไม่ว่าเธอจะชนะการประกวดครั้งนี้หรือไม่ และเมื่อคณะกรรมการได้แจ้งว่าเธอได้เข้ารอบต่อไป เธอก็แสดงความลิงโลดออกมาอย่างเต็มที่ แต่คราวนี้มันไม่ใช่ความมั่นที่น่าหมั่นไส้ต่อไป แต่มันเป็นความลิงโลดที่เต็มไปด้วยความใสซื่อไร้เดียงสาเหมือนเด็ก ที่คุณป้าบ้านนอกคนนี้ได้แสดงออกมาด้วยความจริงใจ และทันทีที่คลิปของเธอได้ถูกอัปโหลดขึ้นโซเชียลมีเดีย มันก็ได้สร้างปรากฏการณ์แห่งความฮิตไปในทุกๆ แพลตฟอร์ม ทั้ง Facebook YouTube และ Twitter โดยเฉพาะ YouTube ที่คลิปของเธอมีคนคลิกเข้าไปดูถึง2ล้าน5แสนวิวภายใน 72 ชั่วโมงแรก 66 ล้านวิวใน 1 สัปดาห์ และแค่สิ้นปีนับตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนธันวาคมปี 2009 คลิปของเธอก็มียอดวิวถึง 120 ล้านวิว กลายเป็นคลิปที่มียอดเข้าชมเป็นอันดับหนึ่งของปี ซึ่งมียอดวิวห่างจากอันดับ 2 ถึง 3 เท่า ประวัติส่วนตัวของเธอในวิกิพีเดียถูกผู้คนคลิกค้นหากว่าครึ่งล้านครั้ง และคลิปของเธอที่ถูกโพสต์ตามเว็บไซต์ต่างๆ กว่า 20 เว็บไซต์ มียอดดูรวมถึง 103 ล้านครั้งใน 9 วัน เป็นการสร้างปรากฏการณ์ของวงการเพลงของโลกครั้งใหญ่ ที่ไม่ได้มาจากซูเปอร์สตาร์หนุ่มหล่อสาวสวยที่ไหน แต่มาจากคุณป้าชนบทที่ทั้งแก่ทั้งเฉมและ no name คนหนึ่งเท่านั้น และถึงแม้ซูซานจะไม่สามารถชนะการประกวดในครั้งนี้ได้ทำได้เพียงตำแหน่งรองชนะเลิศเท่านั้น เป็นทีมเต้น Dance Troupe Diversity ที่คว้าตำแหน่งแชมป์ของปีไป แต่เธอกลับกลายเป็นผู้ชนะที่แท้จริง เพราะหลังจากนั้นชีวิตเธอก็ประสบความสำเร็จอย่างทะลักทลาย จากคุณป้าบ้านๆเมื่อวานนี้ ในวันต่อมาเธอก็ได้รับการเซ็นสัญญาจาก Sony Music เพื่อออกอัลบั้มในเดือนพฤศจิกายนปี 2009 แค่ 8 เดือนหลังจากที่เธอปรากฏตัวบนเวทีครั้งแรก เธอก็ได้กลายเป็นนักร้องอัดแผ่น เหมือนที่เธอกับแม่ได้เฝ้าฝันหามาตลอดชีวิต และมันเหมือนจะเป็นฝันที่ไม่มีวันจะเป็นจริงได้ แต่วันนี้เธอสามารถทำให้ฝันนั้นเป็นจริงได้แล้ว แล้วดูอะไรนี่ จากที่เคยเป็นยายเพิงคนบ้านๆ พอดังแล้วก็สวยขึ้นทันที ราศีซูเปอร์สตาร์จับวิงวิงเลย อัลบั้มชุดแรกที่เปิดตัวเธอสู่วงการเพลงของโลก ก็คืออัลบั้ม I Dream a Dream ที่เป็นเพลงแจ้งเกิดของเธอนั่นเอง ที่ได้ออกวางขายเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน ปี 2009 ซึ่งได้รับการบันทึกไว้ว่าเป็นอัลบั้มเปิดตัวของศิลปินที่มียอดขายถล่มทลายเร็วที่สุดตลอดกาลของเกาะอังกฤษ พอออกอัลบั้มชุดที่ 2 The Gift 2010 ก็ยังขายถล่มทลายเช่นเคย และอัลบั้มของเธอทั้งสองชุดถึงขั้นได้บันทึกใน Guinness Book ในหลายสาขาด้วยกัน 1. ศิลปินหญิงที่มียอดขายสูงสุดเร็วที่สุดของเกาะอังกฤษ 2. อัลบั้มเดบิวต์ของศิลปินที่มียอดขายสูงสุดในสัปดาห์แรก 3. อัลบั้มเดบิวต์ศิลปินที่มีอายุมากที่สุดที่มียอดขายสูงสุดในสัปดาห์แรก ทั้งในเกาะอังกฤษและสหรัฐอเมริกา 4. ศิลปินหญิงที่มีอายุมากที่สุดที่มีอัลบั้มติดชาร์ตอันดับหนึ่งของเกาะอังกฤษ ในอัลบั้มชุดที่ 2 The Gift 5. ศิลปินหญิงจากเกาะอังกฤษคนแรกที่สามารถขึ้นอันดับหนึ่งทั้งในอังกฤษและสหรัฐอเมริกาติดกัน 2 อัลบั้ม 6. อัลบั้มคริสต์มาสที่ประสบความสำเร็จสูงสุดตลอดกาลของเกาะอังกฤษ จากอัลบั้มชุดที่ 2 The Gift นอกจากนี้เธอยังได้ออกสตูดิโออัลบั้มอีก 6 ชุดหลังจากนั้น เรียกว่าออกอัลบั้มกันแทบทุกปีเลยทีเดียว ทั้งชื่อเสียง เงินทอง หลั่งไหลเข้ามาหาเธออย่างไม่ขาดสาย แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ เส้นทางชีวิตของเธอก็ไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบ ตรงกันข้าม มันมีแต่ขวากหนามที่คอยบาดกายบาดใจของเธอตลอดมาจนเลือดท่วมตัว ซูซาน แมกดาลีน บอย นักร้องสาวชาวสกอต เกิดเมื่อวันที่ 1 เมษายน ปี 1961 ปัจจุบันอายุ 60 ปี เด็กหญิงซูซานเกิดและเติบโตที่เมืองแบล็กเบิร์นของสกอตแลนด์ สหราชอาณาจักร โดยเธอเป็นลูกสาวคนเล็กในบรรดาพี่น้องทั้งหมด 9 คน แม่ของเธอให้กำเนิดเธอในตอนที่มีอายุ 45 ปี และเพราะเกิดความผิดพลาดในตอนคลอดทำให้สมองของเธอขาดออกซิเจนไปชั่วขณะทำให้ส่งผลต่อพัฒนาการของเธอให้มีการเรียนรู้ช้ากว่าเด็กวัยเดียวกัน และเธอก็ถูกล้อถูกแกล้งที่โรงเรียนอยู่เสมอ ด้วยพัฒนาการที่ช้ากว่าคนอื่น จึงทำให้เธอได้เรียนสูงสุดแค่ชั้นมัธยมเท่านั้น และต้องเข้ารับการอบรมในวิชาชีพด้านอื่น ตามโครงการช่วยเหลือของรัฐบาลแทน ด้วยความเป็นคนที่มีใจรักในการร้องเพลง เธอจึงเข้าร่วมการอบรมทักษะในการใช้เสียงกับวิทยากรชื่อดังเฟร็ด โอนิล จากนั้นก็ไปเป็นนักร้องในโบสถ์ รวมถึงการตระเวนประกวดร้องเพลงในระดับท้องถิ่นเรื่อยมา ในปี 1998 เธอได้ใช้เงินเก็บทั้งชีวิตที่มี ลงทุนไปเช่าห้องอัดเสียงเพื่ออัดเพลง 3 เพลง ได้แก่เพลง Cry Me a River Killing Me Softly และ Don't Cry for Me Argentina ก่อนที่จะนำมันไปตระเวนเสนอกับค่ายเพลงต่างๆ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จจึงทำให้เธอเริ่มถอดใจ แต่แม่ของเธอซึ่งรู้ถึงความฝันของลูกสาวก็คอยให้กำลังใจ และคอยกระตุ้นให้เธอเข้าร่วมประกวดนั่นนี่อยู่เสมอ รวมถึงคะยั้นคะยอให้เธอเข้าร่วมประกวด British Got Talent ตั้งแต่ซีซั่นแรก แต่เธอก็บ่ายเบี่ยงเพราะขาดความมั่นใจ และคิดว่าเธอแก่เกินไปแล้วสำหรับเส้นทางนี้ จนกระทั่งแม่ของเธอเสียชีวิตไปด้วยวัย 91 ปีทำให้เธอเกิดฮึดขึ้นมาอีกครั้ง และตั้งใจจะทำในสิ่งที่เธอฝัน เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงแม่ของเธอ ประกอบกับได้แรงกระตุ้นจากครูสอนร้องเพลง จึงทำให้เธอตัดสินใจข่มความรู้สึกเก่าๆไว้ แล้วเข้าร่วมประกวด British Got Talent Season 3 จนเกิดเป็นตำนานคุณป้าเสียงนกกระเวกอันลือลั่น นอกจากงานด้านร้องเพลงแล้ว ซูซานยังได้ทำกิจกรรมอีกมากมาย ทั้งการร่วมโชว์บนเวทีต่างๆ การทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์อีกมากมาย รวมถึงการไปปรากฏตัวในภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่อง เช่นใน Zoolander 2 2016 เป็นต้น ซูซานได้รับการประเมินในปี 2021 ว่า เธอมีทรัพย์สินรวมทั้งหมดประมาณ 40 ล้านเหรียญ แต่ถึงแม้จะร่ำรวยมีเงินทองมหาศาล เธอก็ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านหลังเก่าที่เธอเคยอยู่กับแม่เพียง2คน โดยพ่อของเธอได้เสียชีวิตไปในปี 1990 และเหล่าพี่น้องของเธอก็ได้ย้ายออกจากบ้านไปจนหมด หลังจากที่แม่เธอตายในปี 2007 ซูซานทำใจรับไม่ได้กับความสูญเสีย เลยเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน หลายวันจึงออกไปซื้อข้าวของทีหนึ่ง เธอจมอยู่กับความทุกข์อยู่พักใหญ่ กว่าจะทำใจได้และลุกขึ้นมาตามล่าท้าฝันจนประสบความสำเร็จในที่สุด ความสำเร็จท่ามกลางรูปลักษณ์ภายนอกที่ขี้เหร่ของเธอ ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกให้กลับมามีความหวัง และมีพลังในการไขว่คว้าความฝันของตัวเองอีกครั้ง และเทปรายการ British Got Talent ของเธอเทปนั้น จะตราตรึงอยู่ในความทรงจำของผู้คนไปอีกนานแสนนาน ด้วยความชื่นชมในความสามารถที่ยิ่งใหญ่ของเธอ ซูซาน บอยล์